สวัสดีครับ วันนี้ต้มปลาปลาต้มนะครับ นี่วันนี้ปลานิลต้มปลานิล
ปลาต้ม
ต้มปลาปลานิลนะครับ อันนี้ต้มปลานิลน้ำใสนะครับอันนี้น้ำใส ปลานิลในวัตถุดิบนะครับ ต้องเอาแบบสดๆหน่อยนะครับ อันดับแรกเลยเรา สั่งมาต้องดูคัดดูหน่อยนะครับเนี่ยปลาเปิดแล้วก็เลือกให้เขาทำดีๆหน่อยนะฮะแล้วก็มาก็ล้างน้ำเกลือนะฮะล้างน้ำเกลือนะครับ ไม่คือเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้มันคาวนะครับ ถ้าล้างน้ำเกลือจะไม่คาวนะครับ นี่ปลาเราก็เลือกสดๆล้างดีๆนะฮะว่าส่วนส่วนท้องมันเนี่ยปลานิลเนี่ยมันจะกินหัวอาหาร มันจะมันมันจะบางทีบางกินขี้เลนขี้ตมเนี่ยครับมันมันจะก็จะเหม็นเหม็น เหม็นคาวเหม็นอะไรนะครับปลานิลจะคาวมากนะครับ ถ้าคนทำไม่เป็นจะคาวมากนะครับ นี่ ซื้อมาแล้วก็ล้างดีๆฮะล้างเอาสดๆหน่อยล้างดีๆล้างน้ำเกลือนะครับเนี่ยส่วนเครื่องต้มยำก็เหมือนเดิมนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะใบมะกรูดนี่ฉีกเอานะครับนี่อย่างเงี้ย ฉีกเอา กับข่าตะไคร้แล้วก็มะเขือเทศก็ใส่เป็นลูกๆใส่ก็ได้ครับ นี่ นี่คือต้มปลาแล้วก็ แจ่วแจ่วนี่นะครับนี่มีแจ่ว แจ่วตามด้วยแจ่วแจ่วแจ่วพริกป่นนะครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยแจ่วพริกป่น แจ่วพริกป่นนะครับพริกป่นก็พริกป่นนี่แจ่วพริกป่นมีอะไรครับน้ำ น้ำปลาน้ำมะนาวนะครับแล้วก็ชูรสข้าวคั่วอะไรก็ใส่ใส่ไปข้นๆหน่อยนะครับนี่แจ่วพริกป่นใส่ต้นหอมผักชีนิดนึงนะครับ แค่นี้เองครับโอเคครับ สวัสดีครับ